มาวัยรุ่นมาดูชุดอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบประหยัดที่สุดนะสำหรับคนจะเล่นกีตาร์นะครับผมกีตาร์ไฟฟ้านะ นี่เลย Mooer GE 100นะครับผมตอนนี้ตัว 1,000 กว่าบาทได้มั้งนะฮะเป็น Multi Effect ตัวเริ่มต้นเลยที่ใครๆก็น่าจะรู้จักอะนะฮะแล้วถูกสุดละมั้งเป็น Multi Effect ที่ถูกที่สุดละมั้งแล้วก็ พ่วงกับลำโพงตัวนี้ นะ ลำโพงอันเนี้ย Redmi Soundbar ราคาไม่ถึงพันอะตัวเนี้ยนะครับผม แต่ยาวๆหน่อยมี2ลำโพงเสียงดีใช้ได้เหมือนกัน มาการเชื่อมต่อก็นี่เนาะแจ็คกีตาร์เข้านี่ ไอตัวนี้เข้า soundbar ช่อง AUX ไอตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เข้ามาเปิดไฟมันนะ ตัวนี้ Mooer GE 100กับการที่เราจะใช้งานต่อลำโพงอย่างเงี้ยลำโพงคอมหรือลำโพง soundbar อย่างเงี้ย นะให้เราเลื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มเลื่อนฟังก์ชันข้างบนนี้นะฮะ อันนี้มันจะเป็น preset ของมันนะ เลื่อนมาเอฟเฟกมันก็จะมีให้เลือกคอมเพรสเซอร์ เต็มไปหมดเลย compressor drop bridge slow eagle อะไรเนี่ย touch valve อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะ tremolo ไอ้ pedal ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นวาลได้ฮะ แต่ไอตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ผมปิดไปก่อน แล้วก็มาที่ distortion ก็จะมีให้เลือกหลายตัวเลย กดอันนี้มันจะเป็นเลือกฟังก์ชันนะ volume drive tone แล้วกดมาตรงนี้มันก็จะเลือก distortion ได้หลายอันเลย นะมันตั้งได้หมดนะ ตั้ง volume ตั้ง drive ตั้งโทน ตั้งอะไรเงี้ย ก็ตั้งได้ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปที่ amp นะฮะ amp มันก็มีให้เลือกเยอะเลย British 30จำลอง Marshall มั้ง อะไร Badman Jazz Clean US Black Star อะไรเงี้ยฮะ ผมเลือก British 80 น่าจะเป็นจำลอง Marshall แหละ ผมเลือกเป็นไอตัว British 30 นะฮะ แล้วก็เปิด on ไว้ตรงนี้ on off amp ได้นะครับผม แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้จะเป็น noise gate noise gate ก็เปิดปิดตรงนี้เหมือนกันแต่ผมปิดไว้ดีกว่า อันนี้ EQ ก็เปิดปิดได้เหมือนกันนะ ก็เลือกได้ EQ จะเอาค่าแค่ไหนนะ เบสกลางแหลมอย่างนี้แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ ไป modulation ก็มี chorus อะไรเนี่ย sustainer อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย vibrato tremolo นะฮะ ก็ไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้เหมือนกัน จะเปิดปิดก็ตรงนี้ได้เหมือนกัน delay ตัวนี้ นะฮะ ก็มี digital delay มี analog มีดิจิตอล มี reverb echo tape echo dynamic อะไรเงี้ย เต็มเลยผมเลือกเป็นดิจิตอลแล้วกัน แต่ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันปิดไว้ แล้วมาอันนี้ก็เป็น reverb นะฮะ reverb ผมเลือกเป็น spring reverb นะ มันจะมี mod มีเพจมีอะไรเนี่ย คัน hall room ผมเลือกเป็นสปริงชอบ แล้วก็เปิดไว้นิดๆหน่อยๆนะ แก้เหงา แก้เหงา ประมาณนี้แก้เหงา แล้วก็มาอันนี้ drum ก็เป็นจังหวะกลอง เปิดปิดไว้คู่กับการฝึกได้ก็มีหลาย beat เหมือนกัน นะฮะ แล้วอันนี้ ก็เป็นตัวที่สำคัญกับการต่อแอมป์กับการต่อลำโพงอย่างนี้นะฮะ ให้เราเข้าไปที่ output เนี่ย มันจะมีให้เลือก to amp หรือ line out to amp หรือ line out นะฮะ ถ้าเราต่อลำโพงเนี้ยเราเลือกไปที่ line out มันจะจำลอง cab sim ให้ มาเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็คือ line out เข้าลำโพงนะฮะ เราเลือกไปที่ amp ไม่มีจำลอง cab sim นะ เสียงมันก็จะตลกตลกนะ เลือกเป็น line out นะ เสียงมันก็จะกังวานใสเลยเหมือนมันจำลอง cab sim มาให้อะตรง line out เราก็จิ้มเข้าไปแล้วก็กดออกแล้วมาดูว่า ตอนนี้มันใช้อะไรได้บ้างนะฮะ ไอตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์เนาะ เป็นคอมเพรสเซอร์ เป็น tremolo เป็น pressure pedal valve auto monkey touch valve ไอตัวนี้ touch valve น่าเล่น อันนี้ก็คือ off ไปนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดดู ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ใช้ก็ปิดไป แล้วก็มาตัวนี้ distortion เปิดปิดตรงนี้ก็เหยียบกระทืบเอาได้เหมือนเอฟเฟกต์ทั่วไปเลยนะ แบบเราดีดเพลงช้าๆอยู่ โอ้โห 7สายนี่สายมันเรียงกว่า6สาย สายมันชิดกว่า6สาย จับคอร์ด B minor ยาก จับคอร์ด A ก็ยาก มา อันนี้ก็เป็นเสียง distortion ก็กดเปิดไปก็ใช้ได้ แล้วก็มีไอตัวก้อนเสียงแตกเนี่ย มันจะมีให้เลือกหลายอันเลย Caustic Distortion Modern Overdrive อะไรเนี่ย Speed Drive Blink นะเสียงแตกก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย แต่เลือกได้ทีละอันนะ โอเค ก็ปิดไปนะฮะ แล้วก็มาลองที่ไม่ใช่ มาลองที่ตัวนี้ที่แอม แอมก็มีให้เลือกหลายอันนะฮะ อันนี้ British 30 พอเป็น British 800 มันก็จะแตกๆหน่อยนะ US Star อันนี้ Black Star มั้ง เป็นแอม high gain ฮะ ถ้าเราเปิดแอมเป็น high gain ปุ๊บ เราเอา distortion ไปดัน มันก็จะแรงขึ้นอีก นะฮะ โอเค เราไปลองโหมดแอมกันต่อ Fender มั้ง F Clean Jazz Clean Bassman โอเค กลับมาที่ BT 30ที่เปิดไว้ตอนแรก เดี๋ยวนะ มัน7สาย มันเล่นโคตรงงเลยเนี่ย ยังไงวะ งง ใครบอก7สายเล่นไม่งง โคตรงงเลย นะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ มัน ไอ้ GE 100เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบปรับได้เยอะแยะมากมายเลย นะฮะ แล้วมันก็การที่เราต่อลำโพงอย่างเงี้ย อย่างที่บอกเข้ามาในโหมดที่เป็น setting นะครับผม setting เลื่อนตัวนี้มาที่ output กดเข้าไป ถ้าจะต่อลำโพง เลือก line out มันจะจำลอง cab sim ให้ ถ้าจะต่อที่ amp เลือกไปที่ amp มันจะตัด cab sim ออก เสียงมันจะไม่ตีกันนะฮะ โอเคไปละ ชุดเล็กๆ แต่ว่าได้ประโยชน์ นะฮะ ตัวนี้ Mooer GE 100 หรือ multi ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าจะต่อลำโพงก็ไปดูตรง line out อ่ะ ก็ไปดูตรง output มันจะให้เข้า line หรือมันจะให้เข้าไอ้นี่นะ มันจะให้เข้าที่ amp เนาะ ถ้าต่อลำโพงก็เลือกที่เข้า line out ไป โอเคไปแล้ว GE 100 บวกลำโพง Redmi Soundbar ชุดนี้ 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 ก็เอฟเฟกต์อันนี้ตัวหนึ่งก็พันกว่าบาท 2,000 มั้ง อันนี้ลำโพงก็ไม่ถึงพัน ประมาณนี้ก็ได้ ได้ใช้ซ้อมแบบเพลินๆแล้วนะ clean ก็ไม่ขี้เหร่ แต่ก็ให้เลือกเยอะแยะเลย ถือว่าเอามาศึกษาฮะ ไปละสวัสดี